สวัสดีค่ะ เรียนดรชัย ผู้บริหารสภาอุตสาหกรรมจังหวัดระยอง สมาชิกสภาอุตสาหกรรม สมาชิก เอส เอ็ม ซี และก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ก็ดิฉันก็มีความดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับทุกๆท่านในวันนี้นะคะ ก็ รับทราบว่าตอนนี้ในงานเราเข้ามาร่วมงานกันประมาณ สี่ร้อย ท่านแล้วนะคะ ก็มากเกินความคาดหมายนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เป็นเกียรติที่ได้ต้อนรับทุกๆท่านในวันนี้นะคะ ก็ จาก ความตั้งใจนะคะที่มาพูดวันนี้ก็คือเราอยากจะมา สรุปผลงานให้ฟังนะคะว่า เอส เอ็ม ซี ทำอะไรมาแล้วบ้าง แล้วก็ในปีหน้าเรามีแผนที่จะทำอะไรต่อไปนะคะ จากที่ดรชัยกล่าวถึงนะคะ เรา ก็มีอายุไม่มากไม่น้อยนะคะ ก็ สี่ ปีแล้ว นับตั้งแต่ครม.อนุมัติจัดตั้ง เอส เอ็ม ซี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ พิธีเปิด อี อี ซี ไอ แห่งนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปัจจุบันนะคะ ก็ Open House นี่ก็เป็นครั้งที่สามแล้วด้วยนะคะ วัตถุประสงค์ของเราก็ยังคงเดิมนะคะ ก็คือต้องการที่จะช่วยสนับสนุนอุตสาหกรรมไทยมุ่งไปสู่อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ซึ่งในที่นี้ไม่ได้มีแค่เพียงโรงงานอุตสาหกรรมเท่านั้นนะคะ ยังรวมถึง ภาคส่วนต่างๆ ภายใต้ระบบนิเวศของอุตสาหกรรม ซึ่งหมายถึง กลุ่มของผู้พัฒนา ผู้พัฒนาเทคโนโลยี vendor ฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ รวมไปถึง System Integrator ด้วยนะคะ ซึ่ง ในการสร้างระบบนิเวศตรงนี้ก็เราใช้รูปแบบของการทำ Membership ก็คือเป็นกลุ่มของ บริษัทที่อยู่ภายใต้ระบบนิเวศที่มีความสนใจที่จะมาร่วมกันพัฒนาเรื่องของอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ซึ่งจนถึงปัจจุบันนะคะ เอส เอ็ม ซี เรามีสมาชิกมากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม รายแล้ว ดังตัวอย่างเป็นแค่ตัวอย่างนะคะของโลโก้ ของสมาชิกของเรานะคะ ทีนี้เราจะมาแจกแจงให้ดูนิดนึงนะคะ สมาชิกกลุ่มที่มากที่สุดปัจจุบันก็คือโรงงานอุตสาหกรรม ก็ไม่น่าแปลกใจนะคะ ก็เป็นผู้ที่จะได้รับประโยชน์โดยตรงนะคะ หกสิบเก้า รายคือกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรม แล้วก็ หกสิบ รายคือกลุ่ม เอส ไอ นะคะ ภาพรวมของสมาชิกของเรานะคะ ก็ ต้องบอกว่าเราก็มีความภูมิใจนะคะ ที่ได้เป็นฟันเฟืองเล็กๆ ที่จะช่วยกลุ่มบริษัทเหล่านี้นะคะ ซึ่งมียอดขายรวมกันถึง สองจุดเก้า ล้านล้านบาทนะคะ ก็ถือว่าเราได้ช่วยเศรษฐกิจของประเทศ ไปในตัวนะคะ สิ่งที่น่าสนใจนิดนึงที่อยากจะ point out ให้ดูก็คือ ถ้าดูสมาชิกในกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมจะเห็นว่าสมาชิกส่วนใหญ่จะเป็น กลุ่มโรงงานขนาดใหญ่นะคะ ขนาดใหญ่ในที่นี้ก็คือรายได้เกิน ห้าร้อย ล้าน ในขณะที่กลุ่มของ เอส ไอ ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในกลุ่มขนาดเล็ก นั่นแปลว่าอะไร แปลว่าเรายังต้องการการบ่มเพาะนะคะผู้ให้บริการ เอส ไอ ในประเทศมากขึ้นให้มีความเข้มแข็งขึ้นในขณะเดียวกันเราก็ต้อง ให้ความสำคัญกับโรงงานที่มีขนาดกลางและขนาดเล็กเพิ่มมากขึ้นด้วย เพราะโรงงานขนาดใหญ่ค่อนข้างมีความกระตือรือร้น แล้วก็มีความตั้งใจที่จะพัฒนาอยู่แล้ว เราก็ต้อง สนับสนุนในกลุ่มอื่นๆเพิ่มเติมด้วยนะคะ ค่ะ ส่วนผลงานในปี หกเจ็ด นะคะ เราได้เข้าไปช่วยโรงงานต่างๆนะคะ ก็ยอดจำนวนก็คืออยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด โรงงานนะคะ มีการถ่ายทอดเทคโนโลยียกระดับการผลิตนะคะ เกิดผลกระทบทางเศรษฐกิจมีการวัด Impact นะคะ อยู่ที่ สามพันหกร้อย ล้าน แล้วก็ในเรื่องของการลงทุนนะคะ ในส่วนโรงงานที่เราเข้าไปช่วยยื่นขอรับการส่งเสริม บี โอ ไอ มีมูลค่าการลงทุนกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทเลยนะคะ ค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อ Open House ปีที่แล้ว เราได้มีการพูดถึง สิ่งที่เราต้องการจะโฟกัส สี่ ด้าน ถ้ายังจำได้ไหมคะ เราพูดถึงว่าปี สองพันยี่สิบสี่ เราต้องการจะโฟกัสเรื่องของ Indus- การประเมินความพร้อม Industry สี่จุดศูนย์ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เราได้ร่วมมือกับสภาอุตสาหกรรมนะคะ พัฒนาระบบการประเมินแบบ self-check ขึ้น ทำให้การประเมินเนี่ยมันเข้าถึงโรงงานได้มากขึ้นเร็วขึ้นนะคะ มีจำนวนโรงงานที่ผ่านการประเมินถึง สี่ร้อย กว่าโรงงานในปีที่แล้วนะคะ แล้วก็จะมากขึ้นไปอีกในปีต่อๆไป จากการประเมินโรงงานเหล่านี้ก็ได้นำผลการประเมินไปยื่น บี โอ ไอ นะคะ สามโรงงานที่เราเข้าไปช่วยไกด์ในการยื่น บี โอ ไอ เกิดการลงทุนมากกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท ถัดมาในเรื่องของ เอ ไอ นะคะ ที่เราบอกเราจะโฟกัสในเรื่อง เอ ไอ ในภาคการผลิตนะคะ เกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ก็มีการพัฒนานำผลงานวิจัยเรื่องของ Edge ไอ โอ ที นะคะ ไอ โอ ที นำไปสู่การทำ Machine Learning นะคะ เราไปช่วยโรงบริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีนะคะ ทำการ สร้างโมเดลในการคาดการณ์ความผิดปกติในกระบวนการผลิตไฟฟ้า และอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของระบบหุ่นยนต์นะคะ นักวิจัยของเราก็เข้าไปช่วยกฟผ.นะคะ ทำเรื่องของหุ่นยนต์ตรวจเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะ ลดเวลาในการที่จะตรวจสอบเนี่ยจากหลัก ยี่สิบ วันเหลือเพียง สี่ วัน อันนี้ก็เกิด Impact ค่อนข้าง สูงเลยทีเดียวนะคะ กับการผลิตของประเทศ ทางด้านของ Decarbonization นะคะ เทคโนโลยีหรือ การที่เราเข้าไปช่วยลดการปลดปล่อยคาร์บอนมีอะไรบ้างนะคะ ก็ตั้งแต่ส่วนของ Test Bed นะคะ ที่อยู่ตรงนี้เรื่องของ Motor Test Bed เนี่ย ขนาด สามร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์ ซึ่งเป็น Test Bed ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะคะ ก็มีการถูก ทดสอบโดย บริษัทชั้นนำที่เป็นผู้เล่นในเรื่องของ อี วี แล้วก็มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ย สิบสี่ บริษัทนะคะ เรามีการพัฒนาเรื่องของ carbon footprint ผลิตภัณฑ์นะคะ ซึ่งจะไปช่วยอบก.ในการขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์ carbon footprint ของผลิตภัณฑ์ รวมไปถึง ถ้าท่านที่ใช้รถไฟฟ้าก็อาจจะคุ้นเคยกับสถานีชาร์จของ อี แก ที Elexa เนี่ยนะคะ เบื้องหลังก็ทีมนักวิจัยของ SMC ก็เป็นผู้ดูแลระบบดิจิทัลแพลตฟอร์มให้กับ Elexa นี้นะคะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายเรื่องของการอบรม ในปีที่แล้วกลางปีเราได้ launch ตัว SMC Academy นะคะ ซึ่งภายในเวลา ไม่กี่เดือนนะคะ ก็ทาง SMC Academy ก็ได้อบรมบุคลากรไปแล้วมากกว่า หนึ่งพัน คนภายใต้ ยี่สิบห้า หลักสูตรเลยทีเดียวนะคะ อ่ะ ขอโทษค่ะ ถัดมาก็คืออีกผลงานเด่นในปีที่แล้วก็คือเรื่องของระบบ แพลตฟอร์ม ไอ ดี เอ นะคะ ท่านอาจจะคุ้นเคยเรามีแคมเปญที่จะสนับสนุนโรงงานอุตสาหกรรม หนึ่งแสน บาทให้ใช้เทคโนโลยี ไอ โอ ที เพื่อยกระดับนะคะ ก็มีโรงงานร่วมดำเนินการกับเรามากกว่า หนึ่งร้อย แห่งนะคะ มี System Integrator เข้ามา รับงานนะคะ ช่วยโรงงาน ยี่สิบสาม รายเกิดผลกระทบทางเศรษฐกิจ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ล้านบาท ก็คือประมาณ สิบสาม เท่าของการลงทุนเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งตัว ไอ ดี เอ นี้ก็จะเห็นว่าผู้ที่ได้ประโยชน์จากโครงการ ไอ ดี เอ ก็จะเป็น โรงงานที่มีขนาดกลางและขนาดเล็กหน่อยนะคะ จะมีหลากหลายกลุ่มอุตสาหกรรม เช่นอุตสาหกรรมอาหารนะคะ พลาสติกนะคะ โลหะต่างๆ รวมถึง กลุ่มของอาคารสำนักงานและก็โรงพยาบาลด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมีการมอบ recognition ให้กับ กลุ่มโรงงานใน ไอ ดี เอ เหล่านี้ ซึ่งเขาก็เอาไปใช้ในการทำหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสภาพพลังงานตรวจเครื่องจักรนะคะ หรือว่า ระบบสาธารณูปโภคต่างๆนะคะ ค่ะ มาถึงสิ่งที่ท่านรอคอยก็คือในปี สองพันยี่สิบห้า เราจะทำอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของโฟกัสในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ แน่นอนเรื่องของการประเมินและการให้คำปรึกษาค่ะ ก็ Thailand ไอ โฟร์ Index ยังคงดำเนินต่อไป รวมถึงระบบ Self Check ที่เรามี partner กับสภาอุตสาหกรรม และก็กระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ ทีนี้จากการประเมิน Index ไปสู่การลงทุนจริงอ่ะ เราเห็นว่ามันมีช่องว่างหรือมี gap ก็คือการวางแผนการทำ roadmap ตรงนี้เราจะเป็นสิ่งที่เราจะโฟกัสเข้าไปช่วยมากขึ้น ให้คำปรึกษาเรื่องการวาง roadmap ก่อนที่จะไปยื่นการลงทุน บี โอ ไอ แล้วก็จะมีพันธมิตรอื่นๆ เช่นธนาคารเข้ามาร่วมด้วยนะคะ ส่วนที่สองเราจะโฟกัสไปที่ Test Bed ใหม่ๆ ค่ะ ซึ่งวันนี้ถ้าท่านลงทะเบียนเยี่ยมชม Test Bed ท่านจะเห็น Test Bed ใหม่ๆ ที่พร้อมให้บริการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Motion Capture ตัว Plant Simulation Software รวมไปถึง Smart Warehouse นะคะ พร้อมให้บริการแล้ว ส่วนที่ สาม ก็คือการอบรม SMC Academy ยังมีกิจกรรมต่อเนื่องนะคะ และก็สิ่งที่น่าสนใจและก็น่าตื่นเต้นสำหรับ SMC Academy ก็คือในปีหน้าเราจะโฟกัสไปที่เทคโนโลยีส่วนของ Cyber Security และ เอ ไอ นะคะ ติดตามกันนะคะ รวมถึงหลักสูตรผู้บริหารด้วยนะคะ จะมีหลักสูตรสำหรับผู้บริหารโดยเฉพาะเลย และสุดท้ายนะคะ โครงการ ไอ ดี เอ ก็ยังอยู่นะคะในปี หกแปด นะคะ ท่านเตรียมตัวยื่นใบสมัครได้เลยนะคะ ซึ่งนอกเหนือจากเทคโนโลยีพื้นฐาน ไอ โอ ที ต่างๆที่เราเปิดในปี หกเจ็ด ที่ผ่านมาในปีหน้าเนี่ย ก็อย่างที่บอกเราจะโฟกัสไปเรื่องของ เอ ไอ การใช้เทคโนโลยี แอล แอล เอ็ม นะคะ แชทบอท รวมไปถึง Cyber Security สำหรับโรงงานด้วยนะคะ ก็ ติดตามกันนะคะ เราก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะคะ ท่านจะ มาร่วมมือกันนะคะ เปลี่ยนผ่านสู่อนาคตอันยั่งยืนนะคะสำหรับภาคอุตสาหกรรมไทยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ อีกครั้งสำหรับผู้สนับสนุนการจัดงานในวันนี้ ต้องขอออกตัวเลยว่าการจัดงานในวันนี้เราไม่ได้ใช้ organizer ใดๆนะคะ จัดการกันเอง แล้วก็ด้วยการสนับสนุนของพวกท่านนะคะ เราสามารถจัดงานนี้ได้โดยที่ไม่ต้องอาศัยงบประมาณแผ่นดินเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้ง แล้วก็หากมีข้อบกพร่องประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ แล้วก็หวังว่าท่านจะได้รับประโยชน์จากกิจกรรมในวันนี้ไม่มากก็น้อยขอบคุณค่ะ
ครับผมขอขอบพระคุณนะครับดรพนิตาพงษ์ไพบูลย์ครับท่านผู้อำนวยการศูนย์ SMC นะครับและรองผู้อำนวยการ NECTEC นะครับ